บทที่ 1368 เบาะแส 1 ใน 2 ภาพนี้เกิดขึ้นณป่าต้นกำเนิด มีหุบเขาลึกต้นไม้โบราณสูงตระหง่านปกคลุมท้องฟ้าและดวงตะวัน มีหมอกทั่วบริเวณ ป่าแห่งนี้ดูน่าขนลุกและพิศวงแทบไม่พบเห็นสิ่งมีชีวิตเป็นพื้นที่ซึ่งแยกออกจากดินแดนอื่นโดยสิ้นเชิง ในขณะเดียวกันมีพลังลึกลับแผ่ซ่านไปทั่วฟ้าดิน แม้แต่ติงห้าวอซึ่งเป็นเพียงผู้เดินชมก็รู้สึกถึงพลังนี้ นี่ทำให้ติงห้าวอประหลาดใจ แม้จะทราบดีว่านี่เป็นเพียงภาพแสดง ทว่าเขาไม่เคยรู้สึกถึงพลังแบบนี้มาก่อน ไม่ทราบว่าพลังมหาศาลเช่นนี้คืออะไร ในไม่ช้าติงห้าวอก็ทิ้งความสงสัยลงและมุ่งความสนใจไปที่ภาพ เพราะในภาพมีร่างหนึ่งพลันปรากฏขึ้น สิ่งที่ทำให้ติงห้าวอตะลึงงันเพราะว่าเขาจำร่างนี้ได้ เป็นเสวียนเทียนจง เดี๋ยวนะเป็นไปได้ไหมว่านี่เป็นฉากที่เสวียนเทียนจงอธิบายไว้ก่อนหน้านี้ เมื่อเห็นอีกฝ่ายปรากฏตัวผนวกกับฉากและพลังลึกลับติงห้าวอเริ่มตระหนักถึงบางสิ่ง ในขณะที่ติงห้าวอกำลังขบคิดเสวียนเทียนจงในภาพก็เคลื่อนไหว เสวียนเทียนจงทอดสายตามองเขาปลดปล่อยสัมผัสเทพเจ้าดูเหมือนว่ากำลังมองหาสิ่งของบางอย่าง ทันใดนั้นเขาก็หยุดพลางยิ้มด้วยความปลื้มปีติราวกับว่าพบสิ่งที่เขากำลังมองหา หลังจากโบกมือพลังงานลึกลับจำนวนมากก็ถูกปลดปล่อยออกมาท่ามกลางแสงวาบ มันกำลังรวบรวมพลังอันมหาศาลในทุกส่วนของโลกาเข้าด้วยกัน ในจังหวะเดียวกันมีหมอกหนาพลันปลิวหายไปราวกับสายลม ดูเหมือนการเคลื่อนไหวของเสวียนเทียนจงจะยากเย็นแสนเข็ญ หยาดเหงื่อปรากฏบนหน้าผากลมหายใจค่อนข้างขาดหายทว่าความสุขในดวงตาของเขาเริ่มถูกแสดงให้เห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เวลาผ่านไปโดยไม่อาจทราบแน่ชัดว่านานเท่าไร ภาพที่อยู่ด้านหน้าของติงห้าวอจึงเปลี่ยนและหยุดลงในที่สุด ในเวลานี้มิติตรงหน้าเสวียนเทียนจงระเบิดออกเป็นรอยร้าวราวกับถูกโจมตีอย่างหนัก จากนั้นกลุ่มพลังมหาศาลที่หนาแน่นกว่าเดิมก็ไหลหลากอยู่ทั่วโลการาวกับน้ำท่วมประตูเมืองซึ่งสร้างความวุ่นวายไม่รู้จบ ชิ้นส่วนของหัวใจขนาดใหญ่จนไม่อาจหาที่เปรียบได้กำลังเต้นอยู่ ทว่ามีเพียง1 ใน 4ของหัวใจเท่านั้นที่ปรากฏอยู่ในมิติที่แตกสลาย ติงห้าวอมองเห็นมันเช่นกัน ว่าแล้วเชียวติงห้าวอถึงกับตาค้าง เห็นได้ชัดว่าฉากนี้เป็นฉากที่เสวียนเทียนจงพบหัวใจโลกาในแดนต้นกำเนิด ซึ่งเหมือนกับที่เคยอธิบายให้ติงห้าวอฟังว่าได้หัวใจโลกามาอย่างไร ส่วนภาพที่สองเป็นหุบเขาที่เต็มไปด้วยหมอกสีแดง เป็นฉากที่มู่เทียนหยางได้รับหัวใจโลกาอีกเสี้ยวหนึ่ง ภาพทั้งสองนี้เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับติงห้าวออย่างยิ่ง ไม่เคยคิดเคยฝันว่าจะมีภาพทั้งสองนี้ปรากฏในทะเลแห่งจิตสำนึกของคุนอวี ในเวลาเดียวกันเขาก็ค่อนข้างแปลกใจว่าเหตุใดฉากที่ติงถงได้หัวใจอีกครึ่งหนึ่งจึงไม่ปรากฏที่นี่ แน่นอนว่าเขายังคงสำรวจทะเลแห่งจิตสำนึกของคุนอวีอีกครั้งอย่างระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ทว่าไม่พบอะไรเกี่ยวกับติงถงหรือเกี่ยวกับอีกครึ่งหนึ่งของหัวใจโลกา ไฉนคุนอวีถึงฝันถึงภาพเหล่านี้ เหตุใดจึงมีภาพเหล่านี้ในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขา หรือมีคนจงใจจัดฉาก หรือว่าเขาเคยผ่านการผจญภัยบางอย่าง ติงห้าวอพลันเกิดคำถามมากมายขึ้นในใจ การผจญภัย ข้อสงสัยสุดท้ายทำให้ติงห้าวอนึกถึงบางสิ่ง ติงห้าวอถอนความคิดพลางเงยหน้าขึ้นมองคุนอวี ในดวงตาทั้งด้านซ้ายและขวามีจุดแสงทั้งเจ็ดสว่างราวกับหยกและมีขนาดเท่าเมล็ดข้าว จุดแสงค่อยๆไหลเรียงเป็นเส้นทางที่แปลกพิลึก จุดแสงเริ่มเคลื่อนตัวอย่างคงที่มันคือเนตรเจ็ดดาราลิขิต ลำแสงพิสุทธิ์พุ่งออกมาจากรูม่านตาส่องไปที่ร่างของคุนอวี ร่างกายของคุนอวีสั่นอย่างไม่รู้ตัว เขาทราบว่าติงห้าวอกำลังสำรวจร่างอยู่ดังนั้นจึงไม่กล้าขยับเขยื้อน ไม่มีปัญหาใดๆในพลังปราณเร้นลับเลยเป็นพลังปราณเร้นลับของผู้ฝึกยุทธทั่วไป จุดตันเถียนหลอดเลือดและจุดลมปราณก็ปกติเช่นกัน ไม่มีอะไรแปลก จิตวิญญาณของเขาแข็งแกร่งกว่าผู้ฝึกยุทธคนอื่นๆมากเป็นไปได้ไหมว่าเขาเคยฝึกฝนทักษะพิเศษบางอย่าง อาจจะจริง อะไรนี่ ดูเหมือนนะว่าติงห้าวจะค้นพบอะไรบางอย่างและอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ทำไมข้าถึงเพิ่งมาพบในตอนนี้ ในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขามีลมปราณพิศวงอยู่ ดูเหมือนนะว่าจะเป็นพลังที่แทรกเข้ามา ไม่ใช่ลมปราณที่ได้มาจากการบ่มเพาะหรือโดยธรรมชาติ ข้ารู้สึกคุ้นเคยกับลมปราณนี้ยิ่งนัก อีกอย่าง ด้วยประกายแห่งแรงบันดาลใจเขาตระหนักได้ว่าลมปราณนี้มาจากที่ใด พลันแสดงความดีใจออกมา อีกอย่าง ลมปราณนี้คล้ายกับปราณของหัวใจโลกาที่เสวียนเทียนจงและติงถงครอบครองอยู่ เป็นไปได้ไหมว่าเขาเคยพบกับหัวใจโลกาเช่นกัน ติงห้าวอรู้สึกสับสนทว่าจู่ๆก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นได้พลางส่ายหัว ฮึไม่สิแม้ว่าจะคล้ายคลึงกันมากแต่ก็ไม่ใช่หัวใจโลกาจริงๆหรือบอกได้ว่าลมปราณนี้ไม่ได้เป็นของหัวใจโลกาแต่เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับหัวใจโลกา สิ่งที่เกี่ยวข้องอาจเป็นทะเลแห่งจิตสำนึกของบรรพชนผู้สร้าง เมื่อนึกถึงความเป็นไปได้นี้ดวงตาของติงห้าวอจึงเบิกกว้าง หากเป็นเช่นนี้ในที่สุดก็มีเงื่อนงำเบาะแสแล้ว ทว่าติงห้าวอก็เกิดสับสนในช่วงเวลาต่อมา ร่องรอยของลมปราณที่อาจเกี่ยวข้องกับทะเลแห่งจิตสำนึกซึ่งเป็นสมองของบรรพชนผู้สร้างนั้นอ่อนมาก ไม่เพียงพอที่จะค้นพบข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้ ติงห้าวอถอนสัมผัสเทพเจ้าออกจากทะเลแห่งจิตสำนึกของคุนอวี ดวงตาของติงห้าวอเริ่มปรับจุดโฟกัสใหม่ ดูเหมือนคุนอวีจะรับรู้ถึงการถอนสัมผัสเทพเจ้าของติงห้าวอ หลังจากผ่อนลมหายใจเขาก็ลืมตาพลางมองไปที่ติงห้าวอก่อนถามอย่างประหม่าว่าท่านสุดยอดจักรพรรดิดาบและกระบี่พบข้อมูลที่เป็นประโยชน์หรือไม่ ติงห้าวอพยักหน้าพลางเอ่ยด้วยรอยยิ้ม พบข้อมูลแล้ว ดียิ่ง คุนอวีถอนหายใจราวกับยกภูเขาออกจากเกาะเขารู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาก ไม่ต้องกังวลจากนี้ไปจะไม่มีกองกำลังใดเข้ามาจู่โจมสำนักเทพกระบี่อีกแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้คุนอวีก็พร้อมจะแสดงความขอบคุณ ทว่าเขาได้ยินคำพูดของอีกฝ่ายอีกครั้ง แต่ก่อนอื่นข้ามีเรื่องจะถาม เพียงแค่ท่านสุดยอดจักรพรรดิดาบและกระบี่ถามมา ชายชราก็จะตอบทุกอย่าง คุนอวีตอบอย่างเร่งรีบ ติงห้าวอผงกศีรษะพลางตัดไปที่ประเด็น ในทะเลแห่งจิตสำนึกข้าเพิ่งพบปราณที่ไม่ใช่ของท่าน มันแปลกประหลาดยิ่งนัก เป็นไปได้เยี่ยงไร คุนอวีตกตะลึงจากนั้นจึงอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมา และขัดจังหวะคำพูดของติงห้าวอโดยไม่ได้ตั้งใจ อย่ากังวลไปแม้ว่าลมปราณนี้จะแทรกผ่านเข้าไปในทะเลแห่งจิตสำนึกของท่าน มันก็ไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆอีกทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่ท่านอีกด้วย ติงห้าวอโบกมือพลางกล่าวต่อ หากไม่เป็นปัญหาช่วยอธิบายเกี่ยวกับสิ่งแปลกๆที่ท่านพบเจอให้ข้าฟังได้ไหม แน่นอนท่านสุดยอดจักรพรรดิดาบและกระบี่ รอสักครู่ให้ชายชราคิดก่อน คุนอวีกระพริบตาพลางเคาะศีรษะราวกับว่ากำลังจมอยู่ในความคิด ติงห้าวอไม่รีบร้อนและรอเขาอย่างใจเย็น หลังจากนั้นไม่นานสีหน้าของคุนอวีก็เปลี่ยนจากนึกคิดเป็นเข้าใจอย่างกระทันหัน ท่านสุดยอดจักรพรรดิดาบและกระบี่ ข้าจำได้ว่าลมปราณนี้น่าจะแทรกซึมเข้าไปในจิตสำนึกของข้าตอนที่ข้ายังเด็ก แต่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ต้องเล่ายาว ติงห้าวอเงยหน้าขึ้นแสดงท่าทางซึ่งปล่อยให้เขาพูดต่อ บุพการีของข้าเสียชีวิตโดยเร็ว ดังนั้นเมื่อข้ายังเด็กจึงได้รับการเลี้ยงดูจากลุงที่เป็นช่างซ่อมบำรุงในสำนักเทพกระบี่ตลอดมา ตอนข้ายังเด็กข้าทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงในสำนักเพียงอย่างเดียว แต่ทั้งหมดนี้เปลี่ยนไปเมื่อข้าอายุ8 ขวบ คูนอวีระลึกถึงความทรงจำอีกครั้งพลางกล่าว ข้าจำได้ว่าตอนที่อายุ8 ขวบลุงของข้านำโลงศพของเขาออกมาและต้องการให้ข้าเป็นศิษย์แห่งสำนักเทพกระบี่อย่างเป็นทางการ ด้วยความพยายามอุตสาหะของท่านลุง ในที่สุดข้าก็ได้มีโอกาสทำบททดสอบของสำนัก ข้าทำบททดสอบครั้งแล้วครั้งเล่า แม้ว่าจะพยายามอย่างเต็มที่และเสี่ยงชีวิตอยู่หลายครั้งแต่เพราะปัญญาที่ต่ำต้อยผลการเรียนจึงอยู่จุดต่ำสุดเสมอ โชคดีที่พยายามอย่างหนักจนถึงที่สุดและไม่ทำให้ลุงผิดหวัง ในที่สุดก็กลายเป็นศิษย์ของสำนักเทพกระบี่อย่างเป็นทางการ หลังจากเข้าสำนักแล้วก็ค้นพบว่าสำนักมีการแข่งขันสูงมากเพียงใด ผู้คนรอบตัวข้าล้วนเป็นสุดยอดหัวกะทิ เมื่อเทียบกับพวกเขาแล้วตัวข้าเองเทียบไม่ได้เลย จนกระทั่งวันหนึ่งก็เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนไปทั่วโลกา เมื่อคุนอวีกำลังระลึกถึงอดีตก็ดูเหมือนว่าเขาจะมีความรู้สึกผูกพันอย่างลึกซึ้ง ลึกซึ้งถึงกับว่าชั่วขณะหนึ่งเขาลืมว่ามีติงห้าวออยู่ข้างๆวาจาของเขาเริ่มคมคายแม้แต่สิ่งชวนรักชวนฝันก็ได้ถูกกล่าวออกมา ทว่าติงห้าวอก็ไม่ได้ใจร้อนหรือขัดจังหวะแต่กลับฟังคำกล่าวอย่างอดทนและเงียบงัน วันนั้นหลังจากทำงานที่ได้รับมอบหมายจากสำนักเสร็จข้าก็เดินบนถนนในสำนักตามปกติถนนนั้นเงียบสนิทตอนนั้นกำลังเดินไปที่พักคนเดียวจู่ๆพื้นดินก็สั่นสะเทือนแต่เพราะขนาดขององค์การสั่นสะเทือนไม่รุนแรงนักเลยคิดว่าเป็นเพียงแผ่นดินไหวเล็กน้อยข้าไม่คาดฝันว่าจะมีรอยแตกในช่องมิติปรากฏขึ้นมาพร้อมกับแรงดึงดูดร่างกายของข้าก็ถูกดูดเข้าไปทันทีที่สัมผัสถึงแรงดึงดูดนั้น ตอนนั้นข้ายังไม่ใช่ผู้ฝึกยุทธเต็มตัวเลยไม่อาจสังเกตได้ว่านั่นคือรอยแยกของห้วงมิติคิดว่าหากถูกดูดเข้าไปในนั้นคงจะต้องตายแน่ๆและแม้กระทั่งศพก็คงไม่เหลือทิ้งไว้แต่เหตุไม่คาดฝันพลันบังเกิดหลังจากตื่นขึ้นมาข้าก็โผล่ขึ้นในแดนน้ำแข็งหิมะ แดนน้ำแข็งหิมะนี้หนาวเย็นมากแม้ว่าอารมณ์ของข้าจะปั่นป่วนแต่ก็ตะลึงเมื่อเห็นฉากตรงหน้าหิมะสีขาวหยอกล้อแสงอาทิตย์เหมือนลูกปัดเงินท้องฟ้าและม่านหิมะเป็นสีขาวแคบๆดูเหมือนคุนอวีจะตระหนักว่าสิ่งที่เขากล่าวอยู่นั้นผิดเพี้ยนไปเล็กน้อยจึงไออยู่ 2-3 ครั้งเพื่อหยุดประเด็นจากนั้นจึงพูดต่อหลังจากที่ข้าตื่นขึ้นมาจึงมองไปโดยรอบและพบว่าที่นั่นมีรูปแกะสลักน้ำแข็งเหมือนจริงจำนวนมหาศาลรูปสลักน้ำแข็งเหล่านั้นมีขนาดใหญ่และมีรูปร่างที่แตกต่างกันบ้างรูปเป็นคนบ้างรูปเป็นสัตว์ประหลาดซึ่งเหมือนจริงมาก ข้าอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานทำได้เพียงใช้น้ำแข็งและหิมะดูดซับพลังแห่งสวรรค์และโลกเพื่อแก้ความหิวกระหายของข้าเท่านั้นข้าคิดว่าจะต้องอยู่อย่างนี้ตลอดไปจนกระทั่งอีก2 เดือนต่อมาแดนน้ำแข็งหิมะแห่งนี้ก็ถูกห้วงมิติกวาดล้างอีกครั้งข้ากลายเป็นส่วนหนึ่งที่ถูกดูดเข้าไปเช่นกันก่อนจะกลับมาที่เดิมในที่สุด หลังจากที่ออกมาก็ตระหนักว่าระหว่างที่ถูกดูดเข้าไปแดนหิมะนั้นเวลาได้ผ่านไปแล้วครึ่งปี บทที่ 1369 ต้นเหตุ ตอนนั้นเองข้าถึงเพิ่งตระหนักว่ายามหลุดเข้าไปในนั้นช่วงแรกข้าได้ตกอยู่ในสภาวะหมดสติเป็นเวลา4 เดือน หลังจากออกจากแดนน้ำแข็งหิมะข้าก็กลับไปที่สำนักเทพกระบี่ซึ่งข้าก็ต้องประหลาดใจเพราะพรสวรรค์ของข้ามีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดไม่เพียงแต่ความเร็วในการฝึกฝนทักษะเท่านั้นที่เพิ่มขึ้นแต่แม้กระทั่งทักษะการใช้กระบี่ที่เคยรบกวนจิตใจข้าในอดีตที่ข้าไม่รู้วิธีการฝึกฝนมันก็ง่ายที่จะฝึกฝนให้สำเร็จเหอคุนอวีกล่าวอย่างช้าๆ จากคนธรรมดาข้าได้ทะยานขึ้นสู่ความยิ่งใหญ่ เพราะแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากข้าจึงดึงดูดความสนใจของสำนักอย่างรวดเร็ว ผู้อาวุโสหลายคนของสำนักต้องการรับข้าเป็นศิษย์ แม้แต่ผู้อาวุโสสูงสุดก็ด้วยกล่าวได้ว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่ประสบความสำเร็จในวัยหนุ่มของข้า หลายคนประหลาดใจที่เห็นข้าก้าวหน้าไปครั้งใหญ่ โดยคิดว่าข้าเป็นอัจฉริยะแต่กำเนิดซึ่งจู่ๆก็ตื่นขึ้นจากที่ไม่โดดเด่นจึงประสบความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ แน่นอนมีผู้อาวุโสบางคนเรียกข้าไปหาด้วยความสงสัย แต่ข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้าก็เลยโม้ไปตามใจผู้อาวุโสพวกนั้นมาเยี่ยมเยียนข้า แต่พวกเขาไม่ได้พบข้อมูลที่เป็นประโยชน์ใดๆดังนั้นจึงปล่อยข้าไป แน่นอนว่าในช่วงเวลานั้นข้าก็คิดเหมือนกันว่าทำไมข้าถึงเติบโตได้ขนาดนี้ หลังจากคิดเรื่องนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า ในที่สุดข้าก็คิดว่าตนเองน่าจะได้รับบางอย่างในแดนน้ำแข็งหิมะนั้น ท้ายที่สุดนอกเหนือจากสถานที่นั้นข้าก็ไม่เคยมีความสัมพันธ์กับที่อื่น เพียงแต่ว่าในช่วงเวลาที่ข้าเข้าไปพัวพันกับรอยแตกของมิติเวลานั้น ตลอดกระบวนการข้ารู้สึกค่อนข้างสับสน จะรู้ได้อย่างไรว่าได้รับอะไรมา ในเมื่อคิดไม่ออกข้าจึงได้แต่ปล่อยไป ไม่ไปคิดถึงอีกไม่ต้องพูดถึงว่าเรื่องนี้ไม่มีผลเสียต่อข้า อีกทั้งผู้อาวุโสเหล่านั้นก็ไม่พบสิ่งที่น่าสงสัยเกี่ยวกับตัวข้า ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไปข้าจึงค่อยๆลืมช่วงเวลานั้นไป เมื่อถึงจุดนี้เหอคุนอวีก็หยุดหวนนึกสายตาของเขากลับมาเป็นปกติพลางมองไปที่ติงห้าวอและเอ่ย ถ้าเมื่อครู่สุดยอดจักรพรรดิดาบและกระบี่ไม่ได้บอกว่ามีกลิ่นอายแปลกๆในใจจิตข้าข้าก็คงลืมไปจนกระทั่งบัดนี้เมื่อข้าหวนนึกถึงประสบการณ์ที่ผ่านมา มันไม่มีพลังใดๆบุกเข้ามาในจิตสำนึกของข้าคงมีเพียงเมื่อข้ายังเด็กและอ่อนแอที่ทะเลจิตสำนึกถูกรุกรานและไม่อาจตรวจพบ ติงห้าวอพยักหน้าและให้ความเห็น ถ้าเจ้าถูกพลังนี้รุกรานเข้ามาในทะเลจิตสำนึกเมื่อครั้งยังเด็ก ด้วยพลังนี้ย่อมสามารถกระตุ้นพรสวรรค์ของเจ้าได้ ดังนั้นหลังจากการเดินทางข้ามห้วงมิติเวลาครั้งนั้น ข้าจึงได้รับสิ่งที่ทำให้ข้าตื่นขึ้นมาในทันใด และสิ่งนี้คือกลิ่นอายแปลกประหลาดที่อยู่ในทะเลแห่งจิตสำนึกของข้า เหอคูนอวีพูดขึ้นตรงนี้ในที่สุดปัญหาที่กวนใจเขามาช่วงหนึ่งก็ได้รับการแก้ไข กลิ่นอายในทะเลแห่งจิตสำนึกของเหอคูนอวีเกี่ยวข้องกับหัวใจโลกา และมีความสามารถพิเศษที่สามารถกระตุ้นพรสวรรค์ของผู้อื่นได้ ติงห้าวอสามารถสรุปได้แล้วว่าต้องเกี่ยวข้องกับทะเลจิตสำนึก ต้องเป็นในเวลานั้นที่เหอคูนอวีแปดเปื้อนด้วยร่องรอยกลิ่นอายของทะเลจิตสำนึก ก่อนนะมีการเปลี่ยนแปลงในภายหลัง หากไปที่แดนน้ำแข็งหิมะที่เหอคูนอวีกล่าวถึง อาจจะพบทะเลจิตสำนึกของบรรพชนผู้สร้าง แต่แดนน้ำแข็งหิมะนั้นอยู่ที่ไหน เหอคุนอวีไปปรากฏตัวที่นั่นเพียงเพราะอีกฝ่ายมีส่วนเกี่ยวข้องกับรอยแยกมิติเวลา ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถไปที่สำนักเทพกระบี่เพียงเพื่อรอให้รอยแยกมิติเวลาปรากฏขึ้นได้ ติงห้าวอกระวนกระวาย หลังจากค้นหาอยู่นานในที่สุดก็ได้รับเบาะแสแต่แล้วเขาก็กลับมาตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ ผู้อาวุโสคุณบอกข้าเกี่ยวกับแดนน้ำแข็งหิมะนั้นโดยละเอียด จะดียิ่งหากระบุถึงลักษณะพิเศษบางอย่าง ติงห้าวอพลันพูดขึ้นหลังจากเงียบไปชั่วขณะ ตอนนี้ติงห้าวอทำได้เพียงถามเหอคุนอวีเกี่ยวกับลักษณะของแดนน้ำแข็งหิมะ บางทีเขาอาจจะพบเบาะแสบางอย่าง เหอคุนอวีคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ข้าจำได้ว่ามีหุบเขาน้ำแข็งนอกจากน้ำแข็งก็มีหิมะโอ้แล้วก็มีรูปแกะสลักน้ำแข็งของปีศาจและมนุษย์ด้วย ถ้าจะมีลักษณะพิเศษแล้วก็ อ้ออีกอย่างในรูปแกะสลักน้ำแข็งพวกนั้นข้าเห็นก้อนน้ำแข็งหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ ก้อนน้ำแข็งนี้มีขนาดใหญ่มากและหงส์เพลิงอยู่ในนั้นเนื่องจากหงส์เพลิงตัวนี้มีขนาดใหญ่กว่าและงดงามกว่าประติมากรรมน้ำแข็งอื่นๆดังนั้นข้าจึงจดจำมันได้ชัดเจนมาก เหอคูนอวีหวนนึกถึงและพูดยืนยัน หงส์เพลิง ติงห้าวอกระพริบตาและพูดว่าบอกข้าเกี่ยวกับหงส์เพลิงตัวนั้น แม้ว่าหงส์เพลิงนี้จะเป็นเพียงประติมากรรมน้ำแข็ง แต่มันก็ยังคงเปล่งประกายศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายที่ยอดเยี่ยม เต็มไปด้วยเส้นสายราวกับสิ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก เมื่อพวกเขาเห็นผู้คนจะไม่สามารถลืมฉากนั้นได้เลย เหอคูนอวีตอบ ติงห้าวอดูเหมือนจะนึกอะไรบางอย่างได้และถามว่า นอกเหนือจากรูปสลักน้ำแข็งเหล่านั้นแล้ว ยังมีสถานที่พิเศษอื่นอีกไหม หลังจากที่ข้าปรากฏตัวในหุบเขาน้ำแข็งนั้น ข้าก็เอาแต่มองหาทางออกดังนั้นข้าจึงไม่ได้อยู่ที่เดิมตลอดเวลา ทางสถานที่พิเศษ เหอคูนอวีตกอยู่ในห้วงความทรงจำอีกครั้ง หลังเงียบไปนานเขาก็ตบต้นขาแล้วพูดว่า ใช่ข้าจำได้ว่าเมื่อข้าเข้าไปพัวพันกับรอยแตกของมิติเวลาอีกครั้ง ข้าพบสถานที่ที่ดูเหมือนจะเป็นทางออกของหุบเขา มีประกายสีเงินแวววาวไหลออกมาเหมือนของเหลว แต่มันไม่ใช่ของเหลวจริงๆ แต่เป็นสารสีขาวละเอียดมากข้าไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มันเย็นเยือกมากทำให้ข้าเข้าใกล้ไม่ได้ เหอคูนอวีส่ายหัวและยิ้มขื่น ทั้งยังมีสันเขาน้ำแข็งอีก3แห่ง นอกจากนี้ก็ไม่มีอะไรควรค่าแก่การสนใจอีกแล้ว และไม่มีเวลาให้ข้าดูต่อไปแล้ว เพราะข้าเพิ่งมาที่นี่ได้ไม่นาน ขณะที่ข้ากำลังจะก้าวออกจากบริเวณนั้น ทันใดนั้นก็มีรอยแยกแห่งมิติอวกาศอยู่ตรงหน้าข้าและดูดข้าเข้าไป ซึ่งสถานที่ที่ข้าออกมาก็อยู่ไม่ไกลจากสำนักเทพกระบี่ ก่อนหน้านี้ติงห้าวอคิดหนักคิดแค่ว่าจะไปที่แดนน้ำแข็งหิมะนั่นอย่างไร แต่หลังจากฟังคำพูดต่อมาของเหอคูนอวี โดยเฉพาะอย่างยิ่งหงเพลิงในก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ และสารแวววาวสีเงินและสันเขาน้ำแข็งทั้งสามจู่ๆเขาก็มีแรงบันดาลใจแอวบหนึ่งเขานึกถึงสถานที่นั้นซึ่งคล้ายกับสถานที่ที่เหอคูนอวีอธิบายไว้มาก เขารู้จักสถานที่นั้น และเขาเคยไปที่นั่นแล้ว หุบเขามังกรหิมะ พญานกเฟิ่งหวงนั่นคือร่างเดิมของติงติงน้อยที่ถูกแช่แข็งในอดีต ย้อนกลับไปในตอนนั้นเมื่อเขาเข้าไปในรอยแตกของน้ำแข็งใต้หุบเขามังกรหิมะ เขาต้องการค้นหาสมบัติในม้วนรูปภาพที่ตระกูลเกามอบให้เขา ในช่วงเวลานี้เขาได้พบกับมนุษย์และสัตว์อสูรที่ตายแล้วจำนวนมาก โดยสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งล้วนถูกแช่แข็งในน้ำแข็งกลายเป็นประติมากรรมน้ำแข็งที่เหมือนจริง และที่นั่นเขาได้พบกับพญานกเฟื่องหวงประกายสีเงินและสันเขาน้ำแข็งทั้งสามที่ซึ่งเขายังพบทักษะที่สามารถทำให้ผู้ฝึกยุทธทั่วโลกคลั่งได้นั่นก็คือ กระบวนท่าวิชาไร้พ่าย ด้วยความคล้ายคลึงกันมากมายติงห้าวอจึงเชื่อว่าแดนน้ำแข็งหิมะนั้นคือหุบเขามังกรหิมะ ในที่สุดเงื่อนงำก็ชัดเจน ติงห้าวอยินดีนัก หุบเขามังกรหิมะ ลมหนาวหวีดหวิวเกล็ดหิมะโปรยปรายนี่คือโลกแห่งหิมะ ที่นี่ยังเหมือนเดิมเช่นที่เคยเห็น มองไปรอบๆเป็นสีขาวโพลนไปหมดเหมือนทะเลหิมะ โพรงลึกที่ดูเหมือนถูกดาบเฉือนลึกลงไปหลายพันจ้างงอยังคงอยู่ที่นั่น มันเต็มไปด้วยหิมะหมอกและสายลมที่โหยหวน วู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 ช่างให้ความรู้สึกน่าคิดถึงยิ่ง จำได้ว่าตอนเหมียวมาที่นี่ในตอนนั้น เหมียวได้กินอาหารอร่อยอร่อยเยอะแยะแม้ว่าด้วยสถานะเหมียวตอนนี้จะไม่ได้สนใจอะไรมันมากแล้วก็ตาม เหมียว555เสียเยโว่ที่มาพร้อมกับติงห้าวอกำลังมองดูฉากที่คุ้นเคยนี้ รู้สึกตื่นเต้นจึงหอนเหมือนหมาป่า เสียงนั้นสะท้อนไปทั่วบริเวณนี้เฉกเช่นระฆังยักษ์ดังกึกก้องอย่างต่อเนื่อง ติงห้าวอมองไปข้างหน้าและไม่พูดอะไร แต่ในดวงตาของเขาฉายแววมีความสุข เขาก็ไม่ได้มาที่นี่นานแล้วเช่นกัน เมื่อมองย้อนกลับไปตอนนี้เขารู้สึกคิดถึงอดีต หลังจากรำลึกความหลัง อยู่ชั่วขณะเสียเยโว่ก็หันศีรษะของมันมองไปที่ติงห้าวอแล้วถามว่า เจ้ามนุษย์เจ้าแน่ใจหรือว่านี่คือสถานที่ที่ตาแก่พูดถึง ใช่หรือไม่ใช่ข้าจะรู้เมื่อเข้าไปข้างใน หลังจากที่ติงห้าวอพูดจบเขาก็คว้าเสียเยโว่ก่อนกลายเป็นกลุ่มควันสีเขียวจมลงไปในรอยแตกของน้ำแข็งและหิมะ หลังจากฟังคำพูดของเหอคูนอวีติงห้าวอก็ได้รู้ว่าอาจมีทะเลจิตสำนึกหรือสมองของบรรพชนผู้สร้างในลำธารลึกของหุบเขามังกรหิมะ ดังนั้นเขาจึงออกเดินทางสำรวจที่นี่ทันที แน่นอนว่าก่อนหน้านั้นเขาไม่ลืมสิ่งที่สัญญากับเหอคุนอวี และโดยไม่ลังเลใดๆเขาบอกให้ติงชุนชิวออกราชโองการเพื่อให้อภัยความผิดของสำนักเทพกระบี่จนถึงตอนนี้ สำนักเทพกระบี่ไม่มีกองกำลังพอที่จะก่อเรื่อง ดังนั้นจึงไม่จำเป็นที่จะปราบปรามพวกเขาอีกต่อไป เหอคุนอวีรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งและแสดงความขอบคุณต่อติงชุนชิว จากนั้นออกจากสำนักพินิจกระบี่ไปด้วยความตื่นเต้น เมื่อรู้ว่าติงห้าวอพบเงื่อนงำโดยนั่นคือหุบเขามังกรหิมะที่เขาเคยไปมาก่อน เสียเยโว่ที่เพิ่งเข้ามาก็ขู่ว่าจะไปกับติงห้าวอด้วยทันที เพื่อดูสถานที่ที่เขาเดินเข้าไปในอดีตและเพื่อดูทะเลจิตสำนึกของบรรพชนผู้สร้างว่าคืออะไรกันแน่ ติงห้าวอก็ไม่คัดค้านและรีบไปที่หุบเขามังกรหิมะพร้อมกับมัน ไม่ช้าก็เร็วติงห้าวอและเสียเยโว่ก็ได้เข้าสู่คูน้ำแข็งขนาดใหญ่แล้ว แสงแดดจางๆสายหนึ่งส่องลงมาจากท้องฟ้าแต่มันไม่สามารถส่องลงไปถึงก้นบึ้งที่ล้อมรอบไปด้วยรอยแตกของน้ำแข็งที่มืดมนได้ และสองข้างซ้ายขวาขนาบด้วยกำแพงน้ำแข็งเรียบลื่น นี่เป็นสถานที่ที่ติงห้าวอและเสียเยโว่พบกระบวนท่าวิชาไร้พ่าย หนึ่งคนและหนึ่งแมวก้าวไปข้างหน้าและเดินตรงไปตามช่องว่างในกำแพงน้ำแข็งที่พังทลาย ในเวลาเดียวกันจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของติงห้าวอก็กวาดออกมาและทำการตรวจสภาพแวดล้อม หลังจากผ่านไปหลายปีที่นี่ก็ยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงและไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆสิ่งเดียวที่เปลี่ยนไปคือประติมากรรมน้ำแข็งบางส่วนหายไปเหลือเพียงร่องรอยจางๆประติมากรรมน้ำแข็งที่หายไปเหล่านี้ย่อมถูกใส่เข้าไปในแหวนเก็บของโดยติงห้าวอและเสียเยโว่ที่ดวงตาเปล่งประกายลุกวาวหรือไม่ก็ถูกหมาป่ากลืนกินจนเหลือเพียงเศษบางส่วนเท่านั้น ซากศพที่ถูกแช่แข็งของสายพันธุ์ต่างๆยังคงใสกระจ่างปล่อยลมหนาวเหน็บโดยพวกมันไม่มีร่องรอยขององค์การสึกกร่อนตามกาลเวลาและยังคงยืนอยู่ที่นั่นเหมือนงานศิลปะที่สวยงามที่สุดที่จัดแสดงในหอศิลป์ให้โลกดู ติงห้าวอและเสียเยโว่เป็นเสมือนนักท่องเที่ยว พวกเขาเดินไปทีละก้าวโดยไม่รบกวนความเงียบสงบที่นี่ ตามคำพูดของเหอคุนอวีเป็นไปได้มากว่านี่คือสถานที่ที่เขาเข้าสู่แดนน้ำแข็งหิมะผ่านรอยแยกของมิติเวลา จิตสำนึกของเขาทำการตรวจสอบอย่างระมัดระวังโดยไม่หย่อนยาน ความแตกต่างระหว่างปราณเยือกแข็ง พลังแห่งสวรรค์และโลกและพลังงานต่างๆติงห้าวอสามารถแยกแยะได้อย่างชัดเจน และในเวลานี้